หุ้นไทยและธุรกิจครอบครัว ความสัมพันธ์ที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่ควรสนใจ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของดัชนีหุ้นไทย ดัชนีหุ้นไทยได้ปิดบวกเป็นวันที่ สาม ติดต่อกันล่าสุด วันที่ หนึ่ง กันยายนเริ่มต้นบวก เจ็ดจุดแปดเจ็ด จุด วันที่ สอง กันยายนบวกเพิ่มขึ้นอีก สี่จุดสามศูนย์ จุด และวันที่ สาม กันยายนก็มีการบวกเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบจุดห้าสาม จุด นี่คือการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจและไม่คาดคิดในสถานการณ์การเมืองที่ไม่มีความแน่นอน เมื่อมองไปที่กลุ่มนักลงทุนที่ซื้อหุ้นในช่วงนี้ เราพบว่านักลงทุนสถาบันได้ซื้อสุทธิตลอด สาม วัน และนักลงทุนต่างประเทศก็มีการซื้อเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน และวันล่าสุดนี่คือการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่ควรติดตาม แต่ประเด็นที่จริงที่ต้องจับตาคืออะไร คำตอบคือการเมืองในเวลาช่วงใกล้เลือกตั้งหรือระหว่างเลือกตั้งมักจะมีการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นที่แปลกๆในช่วงนี้ทำให้ข้อสงสัยเกิดขึ้นว่ามีสัมพันธ์กับการเลือกตั้งหรือไม่ แต่นี่เป็นเพียงข้อสงสัยเท่านั้น ถ้าดัชนีหุ้นไทยและราคาหุ้นที่ถูกตั้งข้อสงสัยยังคงเคลื่อนไหวแบบแปลกๆ เราจะมาเขียนถึงอีกครั้ง ธุรกิจครอบครัวและตลาดหุ้นไทย ข้อมูลน่าสนใจจากตลาดหลักทรัพย์เกี่ยวกับธุรกิจครอบครัว ตามการศึกษาของตลาดหลักทรัพย์ มี แปดร้อยห้าสิบ บริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยที่ถูกจัดเป็นธุรกิจครอบครัว หรือ Family Business นับเป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทย มูลค่าหลักทรัพย์ของบริษัทเหล่านี้รวมกันเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าหลักทรัพย์ทั้งตลาด ธุรกิจครอบครัวนี้กระจายตัวอยู่ในหลายหมวดธุรกิจ มีส่วนใหญ่ในอาหารและเครื่องดื่ม พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ พลังงานและสาธารณูปโภค พาณิชย์ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และการแพทย์ ธุรกิจครอบครัวใช้ตลาดหุ้นไทยเพื่อระดมทุนเพิ่มเติมในการขยายกิจการในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มี แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของบริษัทจดทะเบียนที่เข้าซื้อขายในตลาดหุ้นไทยเป็นธุรกิจครอบครัวมีการระดมทุนผ่าน IPO จำนวนมาก ซึ่งมูลค่าระดมทุนครั้งแรกรวมกว่า สี่ร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท หรือ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า IPO ทั้งหมด ในช่วงเวลาเดียวกัน บริษัทธุรกิจครอบครัวยังมีการระดมทุนในตลาดรองด้วยมูลค่าระดมทุนรวมกว่า สามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทธุรกิจครอบครัวมีรายได้รวมสูงถึง เก้า ล้านล้านบาท หรือ สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ และมีการจ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาท หรือ สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของภาษีเงินได้นิติบุคคลทั้งระบบ ธุรกิจครอบครัวมีบทบาทสำคัญต่อการจ้างงานในประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทธุรกิจครอบครัวมีพนักงานรวม หนึ่งจุดสี่แปด ล้านคน เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนมีการจ้างพนักงานในสัดส่วนที่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพนักงานทั้งหมดในกลุ่มอุตสาหกรรมเฉพาะทาง นี่คือข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัวและการเกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นไทย มีความสำคัญต่อการศึกษาและติดตามข่าวสารในตลาดหุ้น และนี่เป็นจุดที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่ควรพูดถึง ความเคลื่อนไหวของหุ้นและการเลือกตั้งมีสัมพันธ์กันอยู่หรือไม่ ความเคลื่อนไหวของธุรกิจครอบครัวในตลาดหุ้นไทยมีผลต่อการเศรษฐกิจและการจ้างงานหรือไม่ อย่าลืมติดตามข่าวสารและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการสนทนา มีความคิดเห็นอย่างไรกับข้อมูลที่เจอ คิดว่ามีผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยอย่างไร มาพูดคุยกันเพื่อเพิ่มความรู้และเข้าใจเกี่ยวกับวัตถุประสงค์นี้